จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณสูตรสำหรับคลิปนี้ขอแนะนำการคำนวณสูตรหลักหน่วยบนระยะสุดท้ายนะคะ เป็นการคำนวณสูตรโค้งสุดท้ายหลักหน่วยบนนะคะทางเราขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เรามารับการคำนวณสูตรต่อนะคะท่านผู้ชม เรามาคำนวณด้วยกันนะคะว่าการคำนวณหลักหน่วยบนโค้งสุดท้ายของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ สำหรับสูตรนะคะขอแนะนำท่านผู้ชมเอาหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบล่าง2ครั้งบวกหลักร้อยครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่2บวก1บวก2นะคะ จ้ะสำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามารับการคำนวณด้วยกันนะคะสำหรับหลักหน่วยบน หลักหมื่นนะคะเลข1 1บวก0ก็ได้1 1บวก5ได้6 6บวก8 14 14บวก8 22 22บวก1 23 23บวก6 29 29บวก2 31 29บวก2 31 31บวก1 32ได้ตัวเลขเด่น2นะคะ2บวก2คงที่ก็ได้4นะคะสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก774สำหรับการคำนวณหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข2และเลข4ผลออก3ตัวบน774เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณนะคะ หลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4เลข4ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนออก774สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักหมื่นเลข9 9บวก1ได้10 10บวก7 17 17บวก6 23 23บวก6 29 29บวก1 30 30บวก2 32 32บวก4 36 36บวก1 37ได้ตัวเลขเด่น7นะคะ7บวก2คงที่ก็ได้9สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก227การคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7และเลข9ผลออก3ตัวบน227เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนออก227สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักหมื่นเลข8 8บวก9 17 17บวก2 19 19บวก2 21 21บวก9 30 30บวก2 32 32บวก1 33ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก2คงที่ก็ได้5สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก403 สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้เลข3และเลข5ผลออก3ตัวบน403เพราะฉะนั้นการคำนวณหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนออก403สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นเลข8 8บวก1ได้9 9บวก4 13 13บวก9 22 22บวก9 31 31บวก9 40 40บวก2 42 42บวก5 47 47บวกอีก1นะคะ48ได้ตัวเลขเด่น8นะคะ8บวก2นะคะได้10ได้เลข0สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก938สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8และเลข0ผลออก3ตัวบน938เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนออก938สำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นนะคะเลข7 7บวก5 12 12บวก9 21 21บวก9 30 30บวก9 39 39บวก2 41 41บวก4 45 45บวก8 53 53บวก1 54ได้ตัวเลขเด่น4นะคะ4บวก2ได้6สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก4 4 6สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4และเลข6ผลออก3ตัวบน4 4 6เพราะฉะนั้น ในการคำนวณหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะ เลข6ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะในงวดนี้3ตัวบนออก4 4 6เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นเลข0 0บวก3ก็ได้3 3บวก4ได้7 7บวก7 14 14บวก7 21 21บวก7 28 28บวก6 34 34บวก8 42 42บวก1 43ได้ตัวเลขเด่น3นะคะ3บวก2ได้5สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก095สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3และเลข5ผลออก3ตัวบน095เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนออก095นะคะคืองวดวันที่16พฤษภาคมที่ผ่านมา ตัวเลข5นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบน แล้วสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่1นะคะมิถุนายนพ.ศ. 63สูตรคำนวณนี้หลักหน่วยบนนะคะเป็นการคำนวณโค้งสุดท้ายทางเราขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหมื่นนะคะเลข5 5บวก1ได้6 6บวก2ได้8 8บวก2ได้10 10บวก4 14 14บวก5 14บวก5 19 19บวก1นะคะ20ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก2ได้2จากสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม ในการคำนวณหลักหน่วยบนระยะสุดท้ายนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะคะได้เลขเด่นเลข0และเลข2นะคะเลข0และเลข2นะคะจะเดินมาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนหรือไม่นะคะในงวดวันที่1มิถุนายนนี้เรามารอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชม คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณของเราทุกๆสูตรนะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆแล้วเรามาพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ